ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ สวัสดีครับผมกุ้งครับ คุณกำลังรับชมรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม รายการที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหุ้นเด็ดๆ หุ้นเจ๋งๆ ของประเทศเวียดนามสำหรับใน EP นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหุ้นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามกันครับ ชื่อของเขาก็คือ CII Ho Chi Minh City Infrastructure Investment Joint Stock Company เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันคร่าวๆนะครับ CII เป็นบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศเวียดนามครับ ก่อตั้งในปี 2001 และเข้าสู่ตลาดหลักโฮจิมินห์เนี่ยในปี 2006 ครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวบริษัทนะครับ ผมขออธิบายเกี่ยวกับ Infrastructure ให้ฟังคร่าวๆนิดหน่อยนะครับ Infrastructure เนี่ยเป็นโครงสร้างทางกายภาพ ซึ่งใช้อำนวยความสะดวกสาธารณะ โดยอาจจะเป็นโครงการที่ภาครัฐหรือเอกชนเข้ามาทำก็ได้ครับ มุ่งเน้นให้เกิดสาธารณประโยชน์ เช่น ระบบขนส่งไม่ว่าจะเป็นสะพาน เป็นถนน เป็นทางด่วน หรือระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบการจัดการน้ำ ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศเกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการจ้างงานทั้งทางตรงและทางอ้อม พอแรงงานมีรายได้นะครับ ก็จะเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่ระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ มันดีขึ้น ถนนที่ดีขึ้น การเดินทางสัญจรไปมาที่ดีขึ้น น้ำที่สะอาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนทั้งในระบบนะครับ มีการนำเข้าและส่งออกไปในตัว แล้วเรามาทำความรู้จักกับคำว่า Public Private Partnership กันครับ PPP ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของการดำเนินงานที่ภาครัฐให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการดำเนินโครงการหรือการให้บริการสาธารณะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน โดยมุ่งเน้นให้มีการบริการที่มีประสิทธิภาพคุ้มค่ากับต้นทุน ตรงนี้เนี่ยเขามองว่าภาคเอกชนเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงที่ได้รับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆจากภาคเอกชนเข้ามา ส่วนทางภาคเอกชนเองนะครับก็จะได้ช่องทางในการดำเนินธุรกิจที่มากขึ้น มีโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจตัวเอง แล้วก็ทำผลประกอบการทำรายได้นั่นเองครับ มาดูตัวบริษัท CII กันบ้างครับ ในส่วนของบริษัทนะครับจัดพอร์ตการลงทุนโดยเน้นการดำเนินงานไปใน 3 ด้านครับ ก็คือ 1. Bridge and Road Project ก็คือการขนส่งทางถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานหรือการทำถนนนั่นเอง 2. Water Project ครับ ก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งน้ำหรือการบำบัดน้ำเสียด้วย และ 3 ครับจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านอสังหาริมทรัพย์หรือ Real Estate Project นะครับ ตัวอย่างที่มีให้เห็นอย่างเช่น Hanoi Highway Expansion Phase 2 หรือสะพานไส้ง่อนนะครับ ตัวไส้ง่อน Bridge Number 2 นะครับ สะพานไส้ง่อนเบอร์ 2 นั่นเอง รวมไปถึงตัวทางขยายหรือสะพานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลาชิกบริดนะครับ ตัวนี้เป็นทางออกจากเมืองโฮจิมินห์ทางตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นถนนขนาดใหญ่ 10 เลนเลยนะครับ ในส่วนของ Water Project นะครับ ก็จะมี Thu Duc Blue Water Plant Project หรือตัวฐานเฮียบ Two Water Project ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่บริษัทได้มีการลงทุนไปนะฮะ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ Real Estate Project ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นจะศึกษาในการลงทุนในประเทศเวียดนามก็จะเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มของประชากรส่วนใหญ่ของชาวเวียดนามเนี่ยยังเป็นกลุ่มวัยแรงงานวัยทำงานใช่ไหมครับ พอเขาเริ่มมีงานมีรายได้มีเครดิตเนี่ยเขาก็ต้องการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การมีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ชาวเวียดนามเนี่ยนะครับอยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ CII เนี่ยถือหุ้นในบริษัทลูก 4 แห่ง เราไปดูกันนะครับ แห่งแรกก็คือ CII Bridge and Road Investment Joint Stock Company ตัวนี้มีหุ้นอยู่ในตลาดหลักโฮจิมินห์ด้วยนะครับ ชื่อของเขาก็คือ LGC ตัวที่ 2 จะเป็น Saigon Water Infrastructure Joint Stock Company ครับ มีหุ้นเหมือนกันนะครับในตลาดหลักโฮจิมินห์ชื่อว่า SII และตัวที่ 3 ครับ CII Engineering and Construction Joint Stock Company ครับ ตัวนี้ก็มีอีกเช่นเดียวกันครับ CEE ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ Infrastructure Service One Member Limited Company นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอยู่ในตลาดหลักนะครับ แต่ว่าจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ตัว CII เนี่ยถือหุ้นอยู่นะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันแต่ละตัวนิดหน่อยกันนะครับ ตัว LGC หรือตัว CII Bridge and Road Investment เนี่ย ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณ 728 billion เวียดนามดอง มีหุ้นจดทะเบียนอยู่ประมาณ 192 ล้านหุ้นครับ ตัว CII ถือหุ้นบริษัทนี้อยู่ 54.7%และตัว LGC เองเนี่ยเขาถือหุ้นตัวเองอยู่ประมาณ 44.94%โครงการใหญ่ ๆ ที่ได้รับมา อย่างเช่นโครงการสะพานไส้ง่อนนะไส้ง่อน Bridge 2 Project หรือโครงการขยายทางหลวงฮานอย ฮานอย Highway Expansion Project ครับ และก็จะมีโครงการสร้างถนนบายพาสอีกหลาย ๆ โครงการเลยนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยรับผิดชอบโครงการใหญ่ ๆ หลาย ๆ โครงการเนี่ยในประเทศเวียดนามเลย ในส่วนของตัวไส้ง่อน Water Infrastructure กันบ้างครับ SII เนี่ยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณ 583.7 billion เวียดนามดองนะครับ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนอยู่ 64 ล้านกว่าหุ้นครับ CII เนี่ยบริษัทแม่ถือหุ้น 50.72%และที่เหลือจะเป็นของ Manila Water South Asia Holding 48.92%นะครับ ตัว SII เนี่ยลงทุนในบริษัทน้ำสะอาด เช่นฐานเฮียบ Water Plant 2 การลงทุนเนี่ยในบริษัทจัดหาน้ำเนี่ยในจังหวัดใหญ่ ๆ หลายจังหวัดนะครับ เช่นตงใน เกินเซอร์ อันเกียง แล้วก็มีอีกหลาย ๆ จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งการจัดตั้งไส้งอนวอเตอร์เนี่ยโดยตัว SII เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกลยุทธ์ในระยะยาว ของบริษัท CII เลยนะครับ เป็นการดึงดูดการเติบโตของทั้งภาคโครงสร้างในด้านน้ำในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจาะดูจะรู้ว่าบริษัทนี้เนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมายังไม่ได้กำไรนะยังติดลบอยู่ แต่ว่าถ้ามองในอนาคตในระยะยาวเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เป็นการกระจายหลายภาคส่วนเนาะทำถนนทำน้ำแล้วก็ทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ บริษัทต่อไปจะเป็น CII Engineering and Construction Joint Stock Company นะครับ ตัวนี้ชื่อหุ้นก็คือ CEE ทุนจดทะเบียนอยู่ประมาณ 415 billion เวียดนามดอง มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนอยู่ที่ 41.5 ล้านหุ้นนะครับ ตัว CII เองถือบริษัทนี้ค่อนข้างเยอะเลย 76.72% ตัวนี้เนี่ยจะเน้นที่การต่อยอดนะครับ มุ่งเน้นไปที่การต่อยอดโครงการ อย่างเช่น ที่ตอนแรกบอกตัว LGC เนี่ยทำโครงการขยายทางหลวงฮานอยใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเข้าไปช่วยด้วยนะ โครงสร้างพื้นฐานของเมืองใหม่อย่างเมืองถูเทียมนะครับ โครงสร้างเครือข่ายน้ำของชูชิที่ทำคู่กับตัว SII นะครับ ตัวบริษัท Engineering เองเนี่ยนะครับช่วยให้ตัวบริษัทแม่ สามารถควบคุมคุณภาพแล้วก็ความคืบหน้าของการก่อสร้างสำหรับโครงการได้ดียิ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยทำให้ CII Group เนี่ยสามารถรวบรวมรายได้เพิ่มขึ้นจากแต่ละโครงงานที่พัฒนานั่นเองครับ ตัวอย่างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับก็คือ Hanoi Highway Expansion Project หรือโปรเจกต์ขยายทางอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีส่วนเข้าไปช่วย บริษัทต่อไปครับ บริษัทลูกที่เข้าไปถืออย่าง Infrastructure Service One Member Limited Company นะครับ หรือ CII Service ตัวนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ตัว CII บริษัทแม่ถือหุ้น 100%นะ ทุนจดทะเบียนอยู่ประมาณ 5 billion เวียดนามดองเองนะครับ หน้าที่หลักในการรับผิดชอบของบริษัทนี้นะครับ จะดำเนินการเก็บค่าผ่านทางบำรุงรักษาถนน แล้วก็พวกสนามหญ้าริมทาง พอเราได้ยินชื่อว่าเป็น CII Service ใช่ไหมครับ จะเหมือนในระบบที่มีการให้บริการในส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การสร้างเป็นหลักนะ อย่างเช่นการเก็บค่าผ่านทาง การบำรุงรักษานั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการที่บริษัทเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการครบวงจรเลย มาดูกันต่อที่ราคาหุ้น CII นะครับ Ho Chi Minh City Infrastructure Investment Joint Stock Company อ่ะชื่อมันยาวหน่อยนะ ผมก็จะขออนุญาตเรียกว่า CII เป็นหลักแล้วกันนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ล่าสุดก็คือวันที่ 12 เดือนสิงหาคมเนี่ย ปิดตลาดไปที่ 23,500 เวียดนามดอง คูณเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยบาท ปัจจุบันล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 35.48 บาท มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนอยู่ที่ 284 ล้าน12,369 หุ้น Market Cap ครับ ตัวนี้แหละที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ Market Cap ของบริษัทเนี่ย ปัจจุบันอยู่ที่ 5.92 trillion เวียดนามดอง พอคูณมาแล้วเนี่ยนะครับ มีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ประมาณ 8,948 ล้านบาท เท่านั้นเองครับ เพื่อนๆฟังตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไปดูในค่าตัวเลขอื่นๆ อย่างเช่นดู PE ยังติดลบอยู่ ไปดู Earning per share ยังติดลบอยู่ เหตุผลเพราะว่างบการเงินปีล่าสุดเนี่ยนะครับยังไม่ได้สวยมากนัก แต่พอมาดูตรงนี้นะฮะ ราคาปัจจุบัน คูณด้วยจำนวนหุ้นจดทะเบียนใช่ไหมครับ ก็จะเป็น Market Cap Market Cap ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำนะ ถ้าในช่วงพีคๆก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นตัวนี้เคยขึ้นไปถึงเกือบ 40,000 เกือบ 50,000 เวียดนามดองต่อหุ้นเลยครับ เท่ากับว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากๆของหุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นเหมือนกันไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ income statement นะครับ จะเห็นว่ารายได้สุทธิของปี 2021 อยู่ที่ 2.86 trillion เวียดนามดองครับ ซึ่งเท่ากับว่ารายได้ของปี 2021 เนี่ยมันต่ำลงมาจากปี 2020 นะถ้าเราดูรายได้ตรงนี้นะครับ รายได้สุทธิเนี่ย 2.86 trillion เวียดนามดอง ซึ่งในปี 2020 ทำได้ 5.374 trillion เวียดนามดอง เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยมันลดลงไป 46.78% มาดูตัว net profit นะครับ ก็คือลดไปเยอะมากนะครับ อันนี้คือตัวเลขในวงเล็บเนี่ยคือติดลบถูกไหมครับ ถ้าเทียบในปี 2020 เนี่ยนะ ตัวนี้จะเป็น 253 billion เวียดนามดอง 2021 เนี่ยติดลบไป 332 billion เวียดนามดอง เท่ากับลบไป 230.91% เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ ปีล่าสุดเนี่ยงบการเงินเขาทำผลประกอบการนะ รายได้หรือกำไรเนี่ยได้ไม่ค่อยน่าสด ไม่ค่อยน่าเป็นที่ประทับใจมากนักนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับทำให้บางบริษัทเนี่ยเกิดผลกระทบทำให้ตัวเลขผลประกอบการไม่ดีอย่างที่คิด ซึ่งผลประกอบการในปี 2021 ของบริษัทนะครับ มีผลมาจากอะไรบ้าง ปัจจัยที่ส่งผลทำให้โครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะครับ ตัวรายได้จากกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำได้เพียง 32%เมื่อเทียบกับปี 2020 แปลว่ารายได้หายไปกว่า 68%นะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าการระบาดของช่วงโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบต่อการขายเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของตัวธุรกิจเองแล้วก็การส่งมอบตัวอสังหาริมทรัพย์ในปี 2021 ของบริษัทครับ แต่ถ้ากลับกันครับ มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่มันได้รายได้เพิ่มก็คือตัวการบริหารจัดการในส่วนของถนนและสะพาน ตรงนี้เนี่ยมีรายได้เพิ่มมา 47%เมื่อเทียบกับปี 2020 ส่วนใหญ่นะครับ จะมาจากที่บริษัทเริ่มเก็บค่าผ่านทางสำหรับโครงการตัว Hanoi Expansion Highway ได้แล้วนะครับ ในวันที่ 1 เมษายน 2021 นั่นเองทำให้ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มีรายได้มากขึ้นครับ และในส่วนสุดท้ายครับ จากการก่อสร้างน้ำและส่วนอื่นๆเนี่ยตรงนี้รายได้ลดลง 20%เมื่อเทียบกับปี 2020 อันนี้แน่นอนครับ เขาก็ยังชี้แจงว่าเป็นส่วนกระทบมาจากเรื่องของการระบาดของโควิด -19 นะ ผลกระทบจาก Social Distancing นะครับ ส่งผลให้การยอมรับการจัดหาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภคเนี่ยทำได้น้อยลง ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้มีรายได้ของบริษัทน้อยลงด้วยครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆมาดูกันต่อในตัว income statement เนี่ยเรามาแกะกันต่ออีกนิดนึงเนี่ยจะเห็นได้ว่าใน quarter ที่1นะครับ Q1 กับ Q2 ของปีนี้เนี่ย บริษัทเริ่มมีรายได้กลับมาแล้วนะครับ นะ711 billion เวียดนามดองกับ 948 billion เวียดนามดองนะพอรวมกันแล้วเนี่ยนะครับครึ่งปีแรกนะ2 quarter แรกเนี่ยทำไปได้ 1.6 ประมาณ 1.65 trillion ดองแล้วนะครับ และดูตรงนี้ฮะตัว net profit จากที่ติดลบในปีก่อนๆนะมันมี หลายๆบริษัทตัวบริษัทย่อยเขาติดลบไปเยอะอะฮะแต่ปีนี้เนี่ยแค่ quarter ที่1กับ quarter ที่2ก็เริ่มเห็นตัวเลขได้เยอะมากแล้วนะถ้าอยากจะแกะลงไปลึกๆเนี่ยอาจจะต้องไปแกะในบริษัทย่อยกว่านี้อีกครับว่าเขาทำอะไรได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะหลายๆโครงการที่มันเสร็จแล้วเริ่มเก็บค่าผ่านทางได้เนี่ยก็สร้างรายได้ให้เขาละนะครับ ทุกทีเนี่ยผมจะพูดกับเพื่อนๆในเรื่องของค่า PE ว่ามันถูกมันแพงเราดูคร่าวๆได้จากตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวบริษัท CII เองเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าในปีล่าสุดเนี่ยตัวผลกำไรเขาติดลบเนาะทำให้ตัว earning per share เขาเนี่ยไม่สามารถคำนวณมาเป็นค่าบวกได้ก็จะเป็นลบไปเนี่ย 1,392 พอคูณ PE ก็ PE ติดลบเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจของหุ้นตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ดูที่ค่า PE นะครับเพราะว่าในปีล่าสุดเนี่ยยังไม่น่าพึงพอใจมากนัก การจ่ายเงินปันผลก็เช่นเดียวกันครับในปีก่อนๆหน้าเนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นการระบาดโควิด -19 ปีไหนที่มีผลประกอบการที่ดีก็มีการจ่ายปันผลเป็นเงินสดอยู่บ้างนะครับซึ่งล่าสุดที่ได้ก็จะเป็นในช่วงปี 2020 เนาะเป็นการจ่ายปันผลของปี 2019 เนี่ยนะครับแถวนี้นะเป็นการจ่ายปันผลเป็นเงินสดแต่ในช่วงปีหลังจากนั้นมานะครับ 2020 2021 จนถึงปีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการจ่ายปันผลเพิ่มด้วย Foreign Ownership Limit ครับบริษัทนี้เนี่ยเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ตัว Foreign Room เนี่ยยังว่างแบบเหลือๆเลยนะคิดเป็น 44.61% ในวันล่าสุดที่ปิดตลาดนะครับก็เพื่อนๆที่สนใจแต่ว่าเฮ้ยจะซื้อได้ไหมอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ซื้อได้นะซื้อได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าจะมีเงื่อนไขความคิดที่เราต้องมาพิจารณากันก่อนว่าเฮ้ยมันน่าซื้อมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทีนี้ครับเราไปดูแผนของปีต่อๆไปของเขากันบ้างดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าจะพูดกันถึงเนี่ยแผนในปีล่าสุดของปี 2022 เนี่ยตัว CII เนี่ยคาดหวังรายได้จากในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าบริษัทเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมากเหมือนกันนะครับในตัวเมืองหลวงนครโฮจิมินห์เนี่ยแล้วก็อาจจะมีที่อยู่ในบางจังหวัดอื่นๆบ้างอีกเล็กน้อยตรงนี้นะครับในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะเป็นแหล่งรายได้มหาศาลสำหรับกลุ่มบริษัท CII ในอีก 5 ปีข้างหน้าเลยเขาคาดหวังกับโครงการอะไรบ้างเมื่อกี้ผมให้เพื่อนๆดูภาพไปใช่ไหม152 เดี่ยนเบียนฟู่โครงการ NBB 2 NBB 3 ครับเป็นโครงการที่อยู่อาศัยนะพวกโครงการร่วมกับรีสอร์ทหรืออะไรเงี้ยนะครับโดยคาดการรายได้สุทธิของโครงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมีสูงถึง 10,000 ล้านดองหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ10ล้านล้านดองนั่นเองครับในช่วงปี 2022 ถึง 2025 ตัวเลขเนี่ยจะก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดนะครับในปี 2021 เนี่ยตัวเลขอาจจะเห็นได้ไม่ดีนัก แต่หากถ้าเขาทำในปีนี้ได้นะครับ กลับมานะโครงสร้างพื้นฐานกลับมารายได้กลับมาเนี่ยเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าพอรายได้กลับมา ผลกำไรกลับมาใช่ไหมครับ earning per share กลับมา PE เขาก็จะกลับมาเป็นตัวเลขปกติที่น่าสนใจ และเมื่อนั้นครับ Market Cap เนี่ยมันก็ถือว่าเล็กเกินไปละสำหรับบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้ถูกไหมครับ ในส่วนของกลุ่มทางถนนและสะพานบ้างนะครับBridge and Road เนาะในตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า CII จะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมคืนทุนสำหรับโครงการทางด่วนนะครับ อันนี้ชื่อของเขาเนี่ยจะอ่านยากนิดหนึ่งเนาะถุงหลงแล้วก็มี่ถวันนะครับในไตรมาสที่ 2 ของปี 2022 ถ้าผมอ่านชื่อออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โครงการนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะทำให้ปี 2022 บริษัทเนี่ยมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นจาก 1.5 ล้านล้านดองนะครับหรือ 1,500 พันล้านดองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,200 พันล้านดอง หรือ 2.2 ล้านล้านดอง ตัวเลขมันอาจจะฟังยากนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆค่อยๆ ปรับกันไปเนาะ ความน่าสนใจของบริษัทนี้มียังไงบ้างครับ ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังไปหมดแล้วว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศอย่างไรถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตัวบริษัท CII ที่เป็นบริษัทเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามที่ทำด้านนี้นะ เพื่อนๆจินตนาการตามว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น แน่นอนครับ ถัดลงมาเนี่ยระบบการเดินทางขนส่งสะพานถนนเนี่ยมันก็ต้องดีขึ้นด้วยถูกไหมครับ บริษัทที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องพวกนี้เนี่ยโอกาสที่อนาคตเขาจะได้รับ โอกาสจากรัฐบาลให้ดำเนินโครงการใหญ่ๆ ต่อๆไปเนี่ยผมว่ามีเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยแม้ว่าในปีล่าสุดเนี่ยตัวบริษัทเองเนี่ยยังมีรายได้ไม่ค่อยเยอะนะเพราะผลกำไรไม่เห็นเลยติดลบใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันกลับมาล่ะ เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้ามันกลับมามีรายได้เป็นปกตินะครับ ไม่ติดลบละ ไม่มีบริษัทในเครือตัวไหนติดลบละ มันจะทำให้ตัวเลขหรือความสามารถในการทำให้เกิดการโตเป็นเด้งๆเนี่ย ผมว่ามีแน่นอน และอันที่ผมย้ำเยอะสุดก็คือเรื่องของ Market Cap นะครับ ที่มันยังดูน้อยเกินไปเนาะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยบริษัทเอกชนที่ทำเรื่องนี้ที่ใหญ่ เป็นอันดับติดอันดับของประเทศเนี่ยนะครับ ดูแลโครงการใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย มันควรจะมี Market Cap เป็นหลักหมื่นล้านได้แล้วไหมนะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเอาไปคิดแล้วก็ทำการบ้านดูเนาะ ในรายละเอียดลงลึกมากกว่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปเจาะว่าเฮ้ยบริษัทไหนที่มันยังไม่ค่อยให้ผลประกอบการที่ดีนัก แต่บริษัทในเครือตัวไหนเนี่ยที่มันทำผลประกอบการได้สวยงามละนะครับ พอหักลบกลบหนี้ไปแล้วเนี่ยผมว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นผลประกอบการที่เป็นบวกกลับมาคืน และเมื่อนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าพูดกันแบบตรงๆ ก็ผมว่าจังหวะและโอกาสนี้อาจจะมีมาให้เห็นได้ไม่บ่อย เพื่อนๆลองไปตัดสินใจกันดูนะว่าความน่าสนใจของบริษัทนี้มีถูกใจ มากน้อยขนาดไหนครับ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับ หาข้อมูลให้ดี ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ เงินในกระเป๋าท่าน ท่านต้องบริหารจัดการเองสำหรับรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม ใน EP นี้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบริษัท CII บริษัทที่ทำ Infrastructure ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนามบริษัทนี้กันบ้างครับ หากมีความคิดเห็นใดๆก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ